ว้าวอลิซจะไปขึ้นน้องหงค่ะ อุ้มก่อนอ่ะนั่งเลย นั่งเลยค่ะ ได้แค่สองไปเลยค่ะอลิซ bye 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 ก่อน bye bye เพื่อนๆก่อนอลิซจะไปขึ้นน้องหงแล้ว เย้ bye bye ด้วยค่ะ bye bye
ลิศตรงนี้ใครอ่ะ เป็นไงลิศชอบไหม นี่ดูดิ เป็นไงลิศชอบขึ้นหงส์ไหม เอาขึ้นหงส์เหรอ โอ้ นี่หงส์อะไร หงส์อะไรนะ
หงกา หลงค่ะ
อ้าว อุ๊ยอลิสตรงนี้มันมีของเล่นด้วยอ่ะ อุ๊ย
ปะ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 งั้นเข้าไปรองเท้า
อลิสถอดรองเท้าก่อนนะ พร้อมก่อน พร้อมยังบอกเบนก่อน
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปไปไป
ไป
อุ้ยขึ้นบันไดเหรอ อุ้ยอลิสขึ้นบันไดสูงมาก ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ลงสไลเดอร์มาเลย ว้าว เป็นไง สุดยอดไหม โอ้อลิสปีนขึ้นสูงเลย นี่สไลเดอร์ตรงนี้หรือเปล่าคะลูก สไลเดอร์มาเลยนี่ ลิสไม่ไลเดอร์ ลิสไปไหน อันนี้หรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว ลิสไปแล้วโอ้ลิสไปออกตรงไหนอลิสอยู่ตรงไหน
อยากจะเอากล้องเข้ามาถ่ายอ่ะ
อลิส
ลิศเร็วลิศปีนขึ้นมาปีน เป็นไงชอบไหม โอ้โหอู้ลิศกำลังปีนหรอ ปีนไปทางไหนอะ โอ้
สวัสดี
สวัสดีลิศทำอะไรอยู่จ๊ะ
จีนดูดอ่ะ
ปีนอยู่จ้ะปีนดีๆนะคะอย่าหล่นนะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีความสามารถว่ะอุ้ย โอ้โห
ลงอันนี้ค่ะ กอดอกนะ โอเค ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวแม่ให้เล่นอีก2รอบนะแล้วเดี๋ยวเราไปแล้วนะคะจะได้ไปเล่นน้ำกันเนาะ นี่ มาไหม ไป ฟิว ชูชูแอดเวนเจอร์มาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เบนซ์และอลิสจะพาทุกคนไปเที่ยวชมชูชูโอเคไปค่ะ มาเลยมาเลยหุยมีหนอนด้วยลิส มีหนอน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะลูกหอยทาก ไป
ไม่ทำไมเราไม่เดิน มันใช้เป็นเข็นทำไม ฮะ
ให้พี่เบนเข็นให้
นี่ฉันเป็นทาสรับใช้เธอเหรอ ฮะลิศ
ไป อุ้ยไดโนเสาร์คอยาว มีไดโนเสาร์คอยาวด้วยอะลูก ว้าย ถึงแล้วค่ะชูชูแอดเวนเจอร์ค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราเอาของวางไว้ตรงนี้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันค่ะ มาอลิสลง และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วค่ะในชูชูแอดเวนเจอร์นะคะ ตอนนี้เราจะต้อง ต่อคิวและตอนนี้เราจะนำพาทุกท่านไปตะลุยสู่โลกชูชู แอดเวนเจอร์เย้ ไปกันเลย บ๊ายบาย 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 พร้อมที่จะไปดูหรือยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ว ไป ว้าว ว้าย อันนี้มีปลาหมึกด้วย มึนไปหมดแล้วไม่รู้ซ้ายขวา
นี่ขยะ
อลิสปลาฉล มานั่งนี่ ว้าว มีปลาฉลามด้วย โอ้อลิส อันนั้นอะไรอ่ะลูก ปลาวาฬเหรอโอ้ใช่ใช่เพราะว่าเขามีที่พ่นน้ำใช่ไหมเขามีที่พ่นน้ำเนอะมีปลาวาฬพ่นน้ำ ว้าวปลาวาฬน่ารักไหม น่ารัก
อันนี้ปลาอะไรอ่ะอลิ
อันนี้ปลาอะไรอะลูก
ปลาปานจ้ะ
ปลาวาฬ อุ้ยตอนนี้เรากำลังจะเข้า ปากปลาวาฬแล้วอลิสเห็นปลาวาฬไหมปลาวาฬเข้าปากปลาวาฬแล้วค่ะ อุ้ยเข้าปากปลาวาฬแล้ว
เอ๊ะเรากำลังเข้าไปแล้ว
เราจะเข้าแล้วค่ะ เรากำลังจะเข้าแล้วค่ะ ทำไม โอ้ my god เข้าปากแล้ววิอลิส ปากปลาวาฬเป็นยังไงสีอะไรเนี่ย สีชมอะไรสีชมพู อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เขาอ่านว่า welcome
ได้ค่ะได้อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเครื่องบิน ว้าวเครื่องบินลำเบ้อเริ่มเลยเนาะ เครื่องบินลำใหญ่มาก น่ามีพี่เสือ พี่เสือออกมารอต้อนรับ สวัสดี
ได้ที่เจบาด
อะไรนะ
ต้องรีบไป
อ๋อต้องรีบไปก่อน
เฮ้ยอลิสมีอะไรอยู่ข้างบนด้วย
อุ้ยมีตัวอะไรอยู่ข้างบนด้วยคะ ไหนช้างขอดูหน่อย มีช้างอยู่ข้างบน เป็ดที่ไหนล่ะนกเพนกวิน
ช้าง
ไม่อันไหน บ้าน อ๋อมีนกเพนกวินด้วยค่ะ อุ้ยอลิส
ไดโนเสาร์
หุ่นขยับได้อ่ะไม่ใช่ค่ะน้ำมันนกค่ะ
อันนี้สุกแล้ว
โอ้ยตัวอะไรเนี่ยเขียวๆอะตัวอะไรเขียวๆว้าย
ตัวอะไรทุเรียน
โอ้ my god ไดโนเสาร์ อันนี้คืออะไรเนี่ย ทุเรียนเหรอ
ทุเรียน
อ๋อไอตัวนี้คือทุเรียนเหรอเนี่ย และตอนนี้ค่ะเรากำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วอุ้ยฝั่งด้านนี้มีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์เต็มเลย โอ้ยไดโนเสาร์เพียบเลยลูก
นี่ไง ที่ไหนที่ไหน
อันนี้สับปะรดสับปะรด อันนี้มีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์แอบ ว่ายน้ำ
ไดโนเสาร์
สบายไหม
อุ้ยอลิส ไรโนซอรัสหรือแรดนั่นเองอู้ตัวนี้ไดโนเสาร์ อู้ อันนี้แรดนะ เขามาแอบอยู่อะไรตรงนี้อะ และตอนนี้เรากำลังจะเข้าถ้ำแล้วค่ะทุกคน
นี่เขาขอข้าวเรากิน
เข้าถ้ำเข้าถ้ำ ว้าว ตอนนี้นะคะเราจะเข้าถ้ำแล้วนะเป็นถ้ำเรืองแสง
ไดโนเสาร์อ่ะ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ติดไฟเทคอ่ะ ไดโนเสาร์ติดไฟเทคอ่ะ
Go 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 yo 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 hey hey what's up เติร์ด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  go
ไดโนเสาร์ติดไฟเทค
yo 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 hey วู้ เรากำลังจะออกจากถ้ำแล้วค่ะ เรากำลังจะออกจากถ้ำแล้ว และฝั่งนี้นะคะจะเป็นมุมโซนของสวนดอกไม้ อู้มีบ้านข้างในด้วยใช่ไหมอลิส มีบ้านอยู่ข้างในอ้า
บ้านเจนนี่
ตัวอะไรเนี่ย
บ้านเจนนี่โบ
อ๋อคุณป้าใช่ไหมคุณป้า นี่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  โอ้พี่หงหมุนหมุน คุณป้า
เป็ดที่วัด
โอ้อลิสอลิสหันหน้ามาเร็วหันหน้ามาเร็ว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  บ๊ายบาย
อ้าวตะกี้เวนเห็นว่ามันยังขยับ
อุ้ยนี่นี่พี่ม้าพี่ม้าพี่ม้า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ม้ามาแล้วยิงปืนยิงปืนคาวบอยโป๊ะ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  อ่ะดิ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  เอาห่วงพี่ห่วงห่วง
คาร์บอยคาร์บอย
คาวบอยคาวบอย ขี่ม้าด้วยขี่ม้า อลิสคิงคอง อุ้ยไดโนเสาร์ ว้ายไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยอันนี้หมูป่าดิ หมูป่า
แม่บุกบ้า
หมูป่า
อันไหนอะ
หมูป่า
เอาหมูป่าอยู่ฝั่งนี้ โอ้ my god หมูป่าตัวใหญ่เลยลูก
อันนี้หมาของจริงเลยอันนี้
เป็นไงอลิซกลัวหมูป่าไหมคะ กลัวไหม
ไม่ขวิดได้ด้วยนะ
และแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว